กียนมาแล้วนี่นะ
โอ้ย
เออ
จะโลกไปเนาะ
อืมได้จังหวะ
ตลกจะได้เว้าอีหลี
เราเมื่อก็จมอยู่ได้ทุกคนนะโอ้ยว่าตลกอีหลีว่าเป็นตะม่วนเลยชุมนี้อยู่
แต่หัว
บ่ได้เคยอยู่แล้วคุณฮอดนะ
อืมขึ้นฮอดแล้ว
แม่นบ่
อ้าว
บ่บ่ได้ว่าว่าอัน
มา คันบ่มาก็คือว่าคอยทาง
ค่อย
อืม
สิมา
ทาง
พ่อดังอ้อยแล้วถามหาเออแต่แบบฉีดเลยเนาะว่าเราถามหา
น่ะ แล้วว่าม่วน
เว้า
อืม
เว้าอีหลีอะล้อก็คืออัน
ว่าบ่ผิดบ่พลาด
มื้อนี้เนาะทางทีมงานเฮาได้เอาเงินมามอบให้แม่ตู้ไว้แล้ว
โดยมานี่
ส่วนหนึ่ง
เขาได้มามอบให้แม่
เออ
แม่ของเจ้าน่ะชื่อ
เออเออ
แม่ตู้ไก่
ว่านั่นน่ะก็แม่ตู้ไก่
เว่าสิหายหนีแล้วเนาะบาดนี้
โอ้ยมีแต่ลืม
มอบให้
บ่
มีเวียกจังมา
อืม
มีเวียกแล้วก็มาตอนแรกเลยเรามาก็เวียก
แล้วก็มานอนเฮือนบ่
บ่เราบ่ได้นอน
บ่ได้
ถ้ามีเวียกพุ่น
โอ้ถ้ามีเวียก
คำดึก
เราจังมา
มีเวียกจังมาคือแบบนี้แหละจังมา
คำดึกแล้วเราเมื่อ
อืม
เราบ่ได้สู่ดอนเหือน
เราคนนาเนาะติด
แม่น
แม่น
แต่นา
อืม
ลูกเราจนจ้างมานอนเฮือนเรายังบ่มา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ลูกก็จนจ้างบาท
ว้าว
เพราะว่ามันฮ้อน บ่หันจะให้นอนน้าผู้เดียวหันลูกหันหันมานอนเฮือน
เว้าเว้าอีหลีแต่ละคนนี่แต่ข้าเราเสียไปนี่บ่มีไผพันเห็นเลยบ่
บ่สมอยเลยบ่ได้เขาขอกบ่ได้แค่แค่
บ่
มาเร็ว
เราไป
ซื่อ
หมอ
สบแบบสบายเลยเนาะบ่
ๆเออ
อืมเราบ่ให้
ได้กังวลหยัง
แม่น
ก็แม่นยัง
บ่ได้เข้าพันผู้ใด
บ่เป็นห่วงหยังเบิดเราไป
เราเราก็บ่เป็นห่วงหยัง
อืมโดย
อืม
เราบ่ได้มาในเฮือนในืชานนี่ก็
อ ม
ก็ได้บอกเราเบิดแล้วเด้เนาะพี่
สมอยอยู่
อืม
ช่างก็ได้
แม่น
ตอนนั้นยังว่ารอลูกเรามาบ่พอได้เห็นข่าว
แม่น
แม่นได้
ข่าวลูกแล้วก็จั่งไปเลย
เออ บัดได้ยินข่าวลูกเรามานี่แหละจัง
อืม เจ้าว่ามื้ออื่นเด้
อืม
วอยๆไปนะ
อสิไปหาให้นะโอ้ยแฮงเมื่อยแฮงบัดนี้
อืม
แล้วเจ้า
ตื่น
อืม
มาบอกหลังจากเจ้ามาบอกบ่ได้มาเมื่อยแฮงมื้อสุดท้ายแหละนะ
ตื่นมา อ
อืมื
ม
ตื่นมาแล้วก็จะว่าเมื่อยเมื่อยเด้อเมื่อยเด้อนะ
อืม
โดย
แต่อัน
ว่าข่าวลูกว่า
อยู่ สามโมง สองโมงสามโมง
สี่โมงเช้าสี่โมงเช้าหาแล้วใจขาด
แล้วก็เอ็นนั่นชุข่อยอยู่
อืม
แม่ก็อยู่ก็ช้อนแล้วเนาะช้อนแม่ก็ช้อนเคยเลยไม่เท่าเชียวเนาะ
อืม
<laughs> ก็ต้องเอาได้แหละบ่ให้เราด่าบ่ให้เราปล่อยลูกเอ้ยเจ้าด่าอะไรเลยเจ้าเมื่อย
อืม
โดยเราอ่ะ
โอ้บ่อยากให้ด่าย้อน
เออ
โดยอยู่ได้ล่ะก็โดยอยู่ได้มันหัก
ย้อนเมื่อย
บ่ให้เจ้าด่า
เป็นจิตใจแล้วเนาะมันขึ้นกับจิตกับใจแล้วเด้
ด่าได้แล้วก็เจ้าสิเมื่อยเขาว่าเราบ่ให้
อืมอืมอืม
แบบว่าคือคนมากกันต่างหากนี่แหละ
ด่า โดยเราอ่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วเห็นเขามาขายหน่อไม้ซื้อแม่หน่อไม้หันเจ้าอยากบ่ข่อยว่า
เราอยู่บ่ได้
นางแตงอ่อนเรา
อยากเราอ่ะ
นิมิกได้น่ะบ่ลิ
เออ
เราว่าเจ้าเราว่าเราบ่เป็นหนังสือบ่น่ะ
ดึกเอียหอย
แล้วซื้อ
เก็บเอานะหันปัดเอา
ลูกนั่นนี่
ซื้อแล้วเจ้าสิกินบ่แกงชูแล้วบ่กินโลดนั่นแม่เอ้ยกินโลดพากันกินยันเจ้าอยากเขาเราอ่ะ
ในกูจะดีไหม นั่งจะดีลูก
อ๋อ
มันมันเป็นห่วงอย่างทุกคนอยากเขา เราให้กินข้าวมือเราเสียค่ะ
มันตกมาได้นั่งจะดี
แต่เก่าบ่เคยว่าจะเสือ
นั่งจะดี
อื
มันกินข้าวกินน้ำ
ม
ไปหาสิตก
กินช่างแล้วนางไพวันก็เขาจะไปสอนนั่นหัวก็เด้อแม่เอ้ยไปโลด
นั่งแล้ว
สิอยู่เผาดอกว่ะ แล้วก็ไปรถเบิ่งเราบักมันต่างเลยเด้อบาทนี่ตัวถามก็บ่อึมีอีกอย่างบาท
อืม
แต่ก็ว่าเราเอ็ดน้ำเฮามองมองอันนี้ไม่ได้ถามอย่าง
อืมคือว่าแหล้วเราก็เมื่อยแหละเนาะบ่ได้กินข้าวหลายมื้อล่ะ
เราบ่อึเราบ่อาเราเมื่อยแห้งเลย บาทนี้ก็บ้าตาเว้ยว่าบอกลูกสาวหลานไปไปซื้อแพ้เย็นนี่กูก็เช็ดแล้ว
อืม
ก็เย็นในตู้เย็นเขาเจ้าขายนะบ่
อืมเออ
แม่นเลยให้เสร็จ
มาแล้วก็แม่ก็ขึ้นไปแล้วก็เช็ด
เสร็จหน้าเสร็จตา
ขออนุญาตบาทคำเด้อเขาว่าสิแล้วก็งุกหัวอยู่ที่เราแต่เราบ่ปาก
อืม
ปากบ่ได้เลย
อืมเขาก็เช็ดอืม
คางแข็งแหละเนาะ คางแข็งแล้ว
อกลิ้น
เช็ดหน้า
ปากบ่ได้
แข็งก็ปากบ่ได้
เช็ดตาเช็ดยางเราหลานนี่คอยก็ย่อเราขึ้นไปใส่เสื้อแล้วจกใส่เสื้อแล้วย่อขึ้นย่อขึ้นก็เช็ดแล้วบาดนี้
เออๆ
มันแบบว่า
เลี้ยวหา ผลผู้นี้แล้วบาทนี่
เราเดียวหา
อืม คอยนี่แหละ
ไปแล้ว
โอ
เลี้ยว
เลี้ยวหานางแตงอ่อน
้ เออ
เวลาเมื่อยแห้งแล้ว
เรื่องหาชาแตงอ่อนเพิ่นเพิ่น
เออคอยรู้ว่าคอยรู้ว่า
ไปแล้วให้ไปหนทางพูน
เพิ่นให้
เออ
แม่นพอไปซื้อจิหล่อ
คอยรู้ว่าบาทนี่เขาอยู่ผู้เดียวเขาเด้เราเ
มา
เอ
ราสิ
แม่น
อ
เบิดนะ
ให้แล้วมาเหลียวหน้านี้นี่ซะ
มันคือค่อย
ไอ
แล้วคอยแล้วว่า
แล้ว
้
อ่อนเอ้ยว่าน้องแตงอ่อนเอ้ยพวกมึงหันสิเบิดได้ไรลูกเอ้ยเขาว่าเบิ่งเราหันใจ
โดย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 
ก็บ่ตอบบาทนี่หัน
รู้จักไปแล้ว
แล้วว่าอีกว่าอีกอ่อนพวกมึงสิเบิดได้มึงมาเบิ่งแม่มึงไปอยู่ข้างนั้นกูสิอยู่ข้างนี้เขาว่าก็บ่ตอบแม่น่ะอ้าวกูว่ากูเว้ากับไผนี่เขาก็เลี้ยวเบิ่งไม่ใช่เนาะแล้วบ่เห็นไผอยู่คอยอยู่ผู้เดียวลูกอืมเขาก็จับ
เออ
ของข้อยก็ไปซื้อจิหล่อเด้
มือเราจนใจขาด
โอ
บ่ได้อยู่ไปพ่อเพิ่น
้
จับมือเราจนใจขาด
หนทางขึ้นโน่นไปโน่นทาง
แล้วแต่เจ้าน่ะเห็นใจเราอยู่เนาะ
เขาก็ดี
เราผู้เดียวเห็นใจ
เออคอยผู้เดียวนี่เห็น
อืมเมียนี่บ่ทันเห็น
บ่
เออไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
เมียเมียเสียใจ
ไปบอกคอยพ่อคอยหนทางว่า
อืมให้ไปแล้วอ่ะ
มีอ้อยเบิดได้ได้แล้วคอยว่าเฮ้ยไปทางไหนอีกอะนี่
บ้านนี้ เขาก็เราบดแล้วบ้านนี้เขาก็เช็ดหน้าเช็ดยังให้เราแหละกะ
โง่ขึ้นมาแบบ ซีเมนต์จักไปจักมาเห็ดนั่นน่ะ คือว่า
ปากอันตาเราหันรับ
ลงที่
ปากเราเลยอ้าอยู่เขาเลยงับงับ
อืม ตารับปากอ้า
อืมงับปากแล้วหันมาให้เราอ้านะ
เดี๋ยวนี้ก็ยัง ว่าไงยังมานอนอุ่นกันอยู่เนาะ
อืม
แม่น
แม่น
แม่ตู้จ้ะ
ยังอุ่นเอียนกันอยู่
ถ้ามันผู้ลังคนอยู่เขาพบและหยาดผู้เดียวอันนี้เขา
นั่นแล้ว
แล้วนี่ก็ยังอุ่นกันคือกันขึ้นก็นอนตากหมอกคือกัน
ชู้ เห็นอะไรซะ เขา คนมาเช้าน้องเช้ามา
อืมบ่หนาวบ่บ่หนาวเนาะพอดีอากาศ
อื
อากาศพอดี
ม
เออเราว่าจะให้คอยเห็นใจผู้เดียวเขาว่าเรา
เย็นเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันหนาวแรง
ช่วงนี้ยังบ่หนาวดอกช่วงนี้เนาะ
อืม
ยัง
มันเย็น
แต่
มาแล้ว
เย็น
พูด
อากาศ
น้ำหมอก
แล้วเกี่ยวข้าวแล้ว
พอดีเย็น
พูนเกี่ยว
พูดเนาะ
มันเย็นน้ำหมอกซื่อหนู
ข่าวเดือนสาม
น้ำหมอกตกเด้บ่บ่อย
เดือนหนึ่งเดือน
แม่น
ช่วงเย็นๆเช้าๆ
สองเดือนสามมันหนาว
โดยโดย
เขาว่าโอ้ยเขาว่า
กว้างเดี๋ยวเนาะทางแล้วเนาะ
เออ
ที่ดิน
เอากว้าง
กว้าง
กว้าง
ไหน
กว้างเติบใด
แล้ว
อันนี้ก็บอกคนปัดกวดเด้อ
อันนี้ยันงูยันงูยันเงี้ยวลูก
เป็นขี้เถ้าเป็น
แม่นแห
เอ้ย
อิหยังเออ
ล้วปัดกวาดอีกกูเรื่องน่ะ
เป็นขี้เถ้า
ปัดให้กวาด
แม่น
เป็นหยังก็กวดเพราะว่าตัวนั้นให้ส่วนออกตัวนั้น
อันใดก็ได้กวาด
ขี้เหงื่อขี้ยู
ใส่ล่อสุก
อืม
ตามเดินนี่
ออก
กวาดจูดเนาะ
อืม
แม่น
ต้องเก็บอนามัยเด้อบัดว่างๆ
บัดมันว่าง
ชาแตงอ่อนก็ได้
แม่น
บัดเพิ่นเอาเต็น
อืม
บอกเพิ่นเอาเต็นออกแล้ว
เอายางเมื่อแหละ
แม่นเห็นเอาเต็นเออ
สิจูดบัดนี้เก็บจูด
อืม
เก็บกองไว้
สิเก็บจูด
จูดเบิดน้ำหัว
ก่อน
เผื่อไว้เด้
น้ำหาวมันนี่นะเก็บ
บัด
พวกมันยังห่มมีเต็น
จูดก่อน
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเด้เนาะบัดหมู่มามันสิ
นี่เก็บก่อนสักก้อนบัด ว่างๆ
สะอาดงามตา
แม่นหนู
แม่น
อันใดก็
มี
เออแบบ
จูด
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาได้ในเรื่องอะไร
แม่น
แม่น
แบบชุมเฮาก็มาก็งามตา
ทำไมยังไม่
แม่น
ทำความสะอาดเพิ่นวะ
แม่น
เห็นยังหกอยู่ได้เพิ่นเห็นได้แต่
ยังขาเต็นนี่สิเก็บจูดเบิดบัดนี้
เห็นแล้ว
โดยโดย
อืม
น้ำเดินน้ำนี่นะมันลามจูดเบิด
เพิ่นมากู้เอาก่อนเนาะ
แม่น
แม่น
เนาะเพิ่นมากู้
อืม
คำว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลน้ำเพิ่นแล้วแล้วพี่ช้างแล้วเบิ่ละเงินเรือเท่าไร จ้างหัวบาทให้เขาเฮ็ดหัวให้มัน
เออ ก็ง่ายๆซะสมมุติว่าถ้าได้เงินเนาะ
มันหอม เออ
แม่นลูก
เฮ็ดหัวนี่บ่
อืมแม่น
เออเฮ็ดหัวเฮือนเพิ่นนั่นแหละ
โน่นก็ซื้อตะนางมาใส่เพิ่น
ซื้อตารางมาใส่ว่า
อืม
บ่ได้ได้เจ้าสิปะ
อืม
งัวควายได้สิครับ น้ำแรงเวลาเพิ่นไป
ยามแรงพัน้
น้ำหมู่เด ลางเทื่อผัด
เพิ่นปล่อยงัวเด้
หัวและกาน้ำใช้เนาะ
แม่น
แม่นยากน้ำใส่แล้ว
หัวน้ำใน
ขอใส่น้ำ เพิ่นให้น้องสาวนี่แล้ว แล้วเงินอันสมมติว่าเงินค่าพื้นค่าไฟเลยขอออกซอย
เราสิอยู่นั่นอยู่บ่
แม่น
เราสิอยู่เรือนอยู่บ่นางแตงอ่อนนี่
อยู
อยู่นี่แหละว่าหายไปทางไหนละ
่ เป็นยังไงอยู่
ใช่ก็บ่เปลืองดอกมี
อืม
บ่เปลืองดอก
แต่แต่หลอดไฟเนาะ
เป็นไดชาชาทางอ่อนแต่
แม่น
เสี่ยวมาลิ้นน้ำจักเทื่อหรอบ่
บ่
บ่เห็นจักเทื่อจะตายแล้วลูกเอ้ย
แต่ตายแล้วยังบ่ได้มาใกล้
บ่มาเยี่ยมเลย
หากะมามื้อเช้าได้ไปสอนแล้วมาย่างมานี่ก็ถามสองคำก็ย่างไป
บ่
อืม
อ่าเจ้าเห็นนะ
บ่เห็นมาเลย
บ่เห็นนะอันนั้นแหละข้อย
บ่วันนี้
นั่นแหละ
เว้า
ไผดีไผชั่ว
ก็เอา
คิดเอาเด้อใจฮะ
ไปดีไปชั่ว
ให้ขึ้นเอานะหันแหละก็เอา
บ่กลัวตัวตายซำใดเขายังบ่ได้มาใกล้
อ่า
บัดเอื้อยตัวเองแท้ๆผู้รับผิดชอบเพิ่นว่าเอื้อยก็เอื้อย
อืม อืม
บ่แม่นเอื้อยแท้ๆนะเพิ่นว่า
แน่
ว่า
โอ้ยเอ้ยแท้
เจ้าเจ้าชื่อว่าบ่แม่นเอื้อยแท้ๆก็ได้
เอ้ยเรายังน้อยใจอยู่เราเว้า
ๆเอ้ยยัง
แล้วเนาะ
ลำอยู่
น้อยใจ
เขาว่าแล้วเขาบ่แม่นเอื้อยแท้ๆแม่เดียวนะ
เบิ่งเอื้อยเด้เฮ็ดนำ
เอ้ยเรายังเว้าลำอยู่ถ่ายคลิปเราบ่ได้เรายังเว้าลำอยู่เราน้อยใจเราอ่ะ
โอ้ยเราเห็นแล้วมันไห้ ไห้ได้มาก็ดีมามาไห้สิข่อยแล้วเฉพาะว่าน้องเว้า ว่าเฮาบ่แม่นเอื้อยยามันเนาะ
ก็ข่อยบ่จักได้บ่ได้ให้ซะเอามึงให้ยัง
ลูกเอ้ยแม่นแล้ว ก็ใจเพิ่นหันยาอืม
อย่าเว้ากับลาวเด้อบาดนี้
อืม
ถ้าบ่ได้เลานี่ยาก
โอ้ยไผสิ
ย่างอะไรได้ลูกเอ้ยบ่
แท้ๆยากแท้ๆ
แล่น
มีผู้เต้นผู้แล่นใด
ข้อยว่า แม่น
อันนี้อาศัยเราเห็นหยังเรามิแต่เฮาเป็นผู้สั่ง เราเป็นผู้ไปกับน้องสาว
เราเป็นผู้ไปโลดได้
อืม
เราเพิ่นบ่เป็นขี่รถ
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
ผู้นั้นบ่พาไป
อืม
มีแต่น้องหล่าพาไป
ซื้อของกบของกินเนาะ
ผู้กกกูหล่าเนาะ
แม่น
แม่น
ของกบของกินตะลงตลาดก็เลาไป
มีแต่เราเบิดเท่าไรก็อืมจดมาบัญชีเบิดเท่านั้นเท่านี้แม่เอ้ยว่าเบิดก็เบิดแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดเอาให้มันแล้ว
ผู้กบกับผู้หล้าไป อืม ให้มันแล้วมันทั่วแล้วจั่งสบายใจเนาะ
อืมเออมันแล้วมันทั่วแล้วเออสบาย
แม่นลูกเอ้ย
อื
ผู้อันไปกรุงเทพเด้อเพิ่นก็ได้จดมาช่วยจักเล็กจักน้อยอยู่บ่
ม
ช่อยอยู่ของบ่หลายแล้วลูกเอ้ยบ่หลวงบ่หลายแล้ว
ก็ตามเพิ่นมีแหละเนาะ
ตามมีเนาะไผก็ได้
เออ เอาตามได้ตามมี
อ่า
อืม คือว่ายามมันยากเด้ญาติพี่น้องก็ต้องช่วยกัน
แม่นบ่ลิ
กูตาไปพุ่นยังบ่มาเลย
เพิ่นไปนำหาอยู่นาเพิ่นบ่เนาะ
บ่บ่ได้ไปนาดอก
บ่ไปดอกนาน่ะ
แล้วเข้าบ้านใหญ่นะแล้วออกมานั่นแหละดูไปเวียกไง
อืม เดี๋ยวมาเนาะ
ทำหน้าอุ้ยแล้วบ่ไป
ไปนะกันได้ของกินก็ไปส่งไว้นี่เด้อใน ยื่นไว้ในในเถียงแล้วก็มาแล้วแหละบ่ได้บอกว่าหมาสิกินก็บ่สิหอยสิหยังก็บ่
ป้าแม่นั้น
อืม
ป้าไว้ในทางขึ้นแล้วกันนี่เด้ออยู่นี่เด้อก็อยู่หั่นแล้วก็ตาก
เถียง
บ่ได้ชนได้ใกล้กันเนาะกับลูกกับผัว
บ่
เออ
เขามาเขามาเห็นกันแล้วก็จะถูกลูกเลย
กัดกันหั่นแหละ
ก็มาก็แมว
กัดกันนะอันใจดีสิดอกมืดเพิ่นตาย
ถ้าแม่เท่าก็ฮือฮืออยู่ก็บ่ฮือ
รู้แต่ว่าผัวเราก็ใจดีอยู่ได้
เราเว้า
ใจดีได้คนเฒ่า
เบิ่ง
ว่า
ผัวเราเฒ่ากว่าบ่
อ้าวงงเนาะทำนี่
มาคำเชื่อว่าเชื่อ
หัวงอกเนาะ
ยังรุดไปอ้อย
ที่รถไฟอ้อยนิดหน่อยหนึ่ง
อืม
บ่ว่า
เท่านั่น
อ๋อ
ดอกลาว
คนน้อย
เอาอ
ก็ได้
เอาลีได้คนน้อย
ลีจ้ะ อืมคนน้อย
อืม
ลาว
มันเอาคนน้อย
จะเห็นว่าลูกสาวลูกสาวนางไพวันจะเห็นว่าผู้น้อยค่ะ
เอาเขาผู้ใดมาก็เออเจ้ารู้ได้แต่เคยเถ่าเนาะ
ผู้น้อยนางนี่นะ น้อยแบบพอมัน
อืมไปผู้นั้นมาเออเจ้า
ผู้ใดบ่วะ
โอ้ยข้อยเห็นแล้วหัว
รู้ได้แต่เคยเถ่าเนาะเอา
อือ
ขาวเนาะ
เอาจะบุญเฮา
หัวขาวรุดรุด
เราก็ยังแข็ง
ขาวมันเสีย
เออ
แรงอยู่หัวเราขาว
แล้วคนจอยคนน้อยเนาะ
อืมแล้วคนผอม
คนจอยน้อยคนต่ำ
คือลูกสาวแล้วนะลูกสาวหล่าแล้วเห็นบอกผู้น้อยๆนั่นนะ
อีนี่น้อย จะเห็นว่าอีนี่น้อยนั่งอยู่
แม่น
ลูกเราแหละนะผู้เดียวนั่นแหละ
เจ็บเข่ากับเบิ่งเงินเบิ่งคำพุ่นละลูกเอ้ยพัง
แม่นแบบว่า
มันบ่มีแล้ว
ไปนี่แหละ เงินประกันภัยก็ยังบ่มีผู้มาถอน
มีแต่ละว่าสรุปได้ว่าพี่น้องเนาะเราต้องเบิ่ง
แม่น
แม่นลูก
สภาพการ
เออ
แม่น
ว่า
เบิ่ง
สภาพ
มันเป็นไปได้ประมาณใดเนาะ
สภาพตั้งแต่ก่อน
จังมัน
เงินแจกข้าวมันบ่
อืม
แม่น
ได้แม่นสิสิบพัน ยี่สิบพัน สิบล้าน
เอ้
แม่น
ยี่สิบล้าน
ย
โอ้ยกลัวกลัวคลอดอยู่ลูก
บ่หลายเนาะ
โอ้
แจกข่าวนี่กลัวคลอดอยู่
กลัวได้
อืม
เพราะว่าเราต้องเตรียมหลายอันแล้วก็ดีบ่ดีมีงัวพอพุ่มมาล้มเนาะ
แม่เออมีแหละหัว
อืม มีอยู่แล้วงัวนะ
งัวบ่งัวตัวหนึ่งบ่
เอาน้ำเอื้อยเพิ่นนะเอื้อยเพิ่นสิขายเอื้อยไปวัน
คนขายขอชื่อน้ำเพิ่นนะ
ขอชื่อน้ำเอื้อยเพิ่น
อืม จะให้ตัวเด้งเพิ่นว่าหัน
อันเป็นโตแน่วะเว้ากันนะนะ
เงินนี่แหละขอ
หักถ้าเบิ่งแต่เงินนี่แหละ
กองบุญกองหยังอีกแล้วเนาะ
เออของบุญอีกกอง
ลูกเอ้ย
หลายอย่าง
อืม
หนึ่ง
ก็สิแล้วบุญกัน
มันแล้วทั่วบัวดีแหละมันเป็นอะไรกะคำเรือคือแม่ว่าแหละอย่าเห็นเฮือนนะเพิ่นนะ เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นอยู่กับแม่นี่แหละ
โอ้ย
สูดไปสูดมา
เออก็แม่แหละที่ตามนำ
แต่อันนี้ก็
แม่น
คันได้มาเนาะ
แม่
แม่น
คันได้มาก่อนได้อันนี้ก็บ่ว่าพื้นเรือซ้ำยังบ่ได้ได้พี่น้อง
แม่น หากว่าพืชนะลูกเอ้ยคำ
ยังบ่ทันได้ได้
ว่าพื้นไปซื่อๆได้
มันนั่นเออว่าพืชไหนอันนี้สมมติใช่ไหม
เออสมมุติไว้
อืม
เออสมมติไว้
อืม
<laughs> คำมันบ่เรือกับสาธุ บทอำลาวกับยามันของเรา
มันพอก็
มันพอก็สาธุแล้วเนาะ
พอดี เออแม่น
แม่น
อา
ลูกเอ้ยหมูมากินโตได้แจกหมูบ่ได้กินได้ลม
แม่น
อันนี้นะสมมุติว่าอันบ่มี
ตาย
เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอันพวกยูทูบเบอร์คือจุมเฮานี่มาช่วย ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาเงินมาได้ใช้ใช้หนี้ได้
บ่จักแล้วลูกเอ้ย
ก็แม่น
ซุเจ้า
แม่บ่ฮู้เลย
ลูกเอ้ยก็แม่นนะ
สมมุติว่านะบ่ได้มีอีหลีได้
อืม
สมมุติบ่ได้มีพี่สังค่ากำปั้นลูกเวลาเชียก็บ่ได้มีพี่สัง
อืม ก็บุญกรรมนำสู้ลูกได้สำนี้ก็โอ้ยบุญแหละ บุญหลายที่สุดเลย
อืม แวดอึ้งบ่
มือแล้วเชียร์พอได้ไปซื้อ
อึ้งเลย
เงินลูกมอบพนังแตงอ่อนให้แล้วเงินตัวนั้นแล้วเออ
สองล้านปลายเนาะ
อืม
มันเหลือล้านปลายแล้วแม่เอาตัวนั้นแหละให้เอื้อยเพิ่นไปตลาดมื้อนั้นหั่น
แม่นไปตลาดตอนเช้า
ทางร้านยังทันได้เบิดได้ไปซื้อของอยู่ของกินเครื่องเฮือนเพิ่นนั่นนะซื้อมาให้เพิ่นจ้ะ
อื
อืม
ม
สิมาเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นแหล้วเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ
ว่าสิมาเฮ็ดเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ
มันผัดเพิ่นไปก่อนซะลูกเอ้ย
ไปหาซื้ออันของอยู่ของกินมื้อเช้าเลยสิลง แม่ละบ่ทันได้ลงวัดซ้ำพอดีเพิ่นไปก่อน
โอ้
อืม
เงินลูกมามอบให้แหละ
มาแล้วในเชียงปาก
เพิ่นมาแล้วบ่
แม่นบ่ เชียงปากแล้วมาแล้วเชียง
เอาไว้ชุมเจ้าเมื่อเราเขาว่ามานางใจอ่อนเงินนะ
แม่นแม่นแม่น
แม่จะเก็บไว้ให้
<laughs> มื้อนั้นน่ะเนาะ
อืม
เออ ชุมเจ้าจะได้แล้วมาถามมันนะแม่
โดยมิแต่ว่ามานั่ง นั่งน้ำกันเลยนะบ่บ่อน รวมในคลิปนี้เลย
เนาะ
บ่
เอา เอามอบเลยบ่
แม่นเพราะว่าหมู่กระถ่าอยู่เนาะ
แม่น
พอแพทย์ท่านได้เมื่อส่งแล้วได้ ก็มือป้านะ
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย
จะได้เรียก
เดี๋ยวกับมื้ออื่นจังสิมาสัมภาษณ์อีกที่นึง
บอก
เอามาประจำอยู่แล้วเนาะ
แม่น
จนกว่าจะจบเรื่องรายละเอียดแล้วก็
มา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 
แม่น
สิเบิ่งไปเรื่อยๆ
นั่งมานั่ง ดี
เลยสบายดี
นั่งน้ำกันนี่
มาอีมาแต่ว่านั่งให้มันแล้วมัน
อ่าสบายดีเด้ อ
สบายดี
ทั่ว
นั่นหาวิธีนั่งน้ำกันนะ
หาวิธีขึ้นวางนั่งเนาะมันเฮ็ดได้เตียง
นั่งอยู่นี่แล้วนั่ง
บ่บ่นั่งน้ำกันนี่
มาพี่มาพี่มาพี่
นั่งพุ่นบ่
เออมานี่มานี่
บ่ฮักไปหาเอาเท้ามาล่า
มันบ่ฮักดอกคนอยู่ทาง
แน่คุณไปหา
โอ้
หลัง
เขา
ได้หลายบ่เท่า
เออได้น้อยหนึ่ง
มันออกอ้อยให้เอื้อยป้ามันถูก
อย่าว่าหลาย
เมื่ออยู่บนเก่าเลยไปหลอกก่อนว่ะ
อืม
อืมมามา ขึ้นมานี่เตรียมเพิ่น
หากินนี่แหละบุมีแนวกิน
แต่มานั่งจะเอาเงินให้นี่นะ
เห็ดใหม่เลย ฮะเตรียมเงินให้
โอ้เบาในดีใจแท้
น่ะ
<laughs> อ่าสบายดีครั้งหนึ่งเด้
สบายดี
อ่าสบายดี
อโดย
หน่อย
อ่า เนาะพ่อน้องแพทย์
มาแล้วป่ะนี่
หน่อย
ในที่สุดก็มาแล้ว
แม่น ไม่ได้ว่าสิ
คอยเรามาหาแต่เช้านี่ยังบ่เห็นเนาะตอนนี้มา
บ่พอก็มาอีก
มาอีก
อีก
คอยมาคอยไปหาเอาเท้า
เอ
ไป่เลี้ยงงัวแล้วผูกงัวไว้แล้วไปเอาเท้า
อ
อืม
อ่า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 
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ให้ตัวซ้ำให้เอ่ย
ว่าว่าสิเอาเงินให้ขึ้นไปนั่งคักแท้เนาะ
โย ถ้าว่าเรื่องเงิน
<laughs> เอาเยอะ
หักเลย
เรื่อง
พี่น้องเนาะ
ได้นะ
ใหญ่ได้
เริ่มดีใจแล้วได้เนาะ
อืม
ดีใจโลด
เอายังให้ไล่หนี้ก่อนมื้อนี้ไล่หนี้อีกครั้งหนึ่ง
เออ
นี่ไม่ใช่เด้งมัน
ไล่เป็นหนี้นะเรือเท่าใด
นี่ค่าชบแล้วเลยได้ค่าชบ
เออค่าชบแล้วแล้วยังยังว่ะนี่
จ่ายแล้วแล้ว
นี่อ่ะ
ยังฮะ
อ่า
นี่สามคือ
ยังขาดยืมมาแล้วยังไม่ทันใส่
ยืมยืมเท่าใดล่ะ
เดี๋ยว
ยืมช่องล้านอันน้ำสางแก้วอะไร
แล้วอันพี่น้องจะได้
พี่น้องช่องล้านช่อง
อ๋อ
สองล้านสอง
ค่าไก่ได้ค่ะ
ค่าไก่ก็ยัง
ยัง
เจ็ดแสนปลายวะ
ยังเจ็ดแสนห้าเลย
หานเฮ็ดได้มันจะมีใส่บาทนี่โอ้
อ่ะเห็นได้ยังไง
ยังชามพูดนี่แหละกายหันแล้วไปแล้ว
แล้วแล้วบาท
ยาวพูดว่า
ขายขายแล้วบ่งัวเกียนน่ะ
อันนั้นนะ
ยังยังไม่ทันขาย
ว่างูเกียนนี่
ไปเตรียมเตรียมเตรียมนี่นะก็จะเอาพ่อค้างัวเกียนมาแล้วนี่นะ
โอ้ย
เออ
จะโลกไปเนาะ
อืมได้แต่ว่า
ตลกจะได้เว้าอีหลี
เราเมื่อจมอยู่ได้ทุกคนนะโอ้ยว่าตลกอีหลีว่าเป็นตะม่วนเลยชุมนี้อยู่
แต่หัว
บ่ได้เคยอยู่แล้วคุณฮอดนะ
อืมคุณฮอดแล้ว
แม่นบ่
อ้าว
มา
บ่บ่ได้ว่าว่าอัน
คันบ่มาก็คือว่าคอยทาง
คอย
อืม
สิมา
ทาง
พ่อดังอ้อยแล้วถามหาเออแต่แบบฉีดเลยดอกว่าแล้ว
ได้
แล้วว่าม่วน
ถามหาอืม
เว้า เว้าอีหลีอะล้อก็คืออัน
ว่าบ่ผิดบ่พลาด
มื้อนี้เนาะทางทีมงานเฮาได้เอาเงินมามอบให้แม่ตู้ไว้แล้ว
โดยมานี่
ส่วนหนึ่ง
เขาได้มามอบให้แม่
เออ
แม่ของเจ้าน่ะชื่อ
เออเออ
แม่ตู้ไก่
ว่านั่นแหละก็แม่ตู้ไก่
ว่าสิหานี่แล้วเนาะบาทนี่
โอ้ยมีแต่ลืมเลย
มอบให้แล้ว
มีแต่แต่ลืม
ตอนนี้เงินน่ะ ที่แม่ถือไว้น่ะจักเราเก็บไว้ใส่สิให้เราเอามามอบให้เอฟซีเบิ่งนำกันเลยบ่
อยู่ทงนี่แหละลูก
เด้นี่
อยู่ทงนี่แหละนี่
ยังไม่ได้ไปใส่
เออคันอยู่นี่แหละให้เอฟซี
อ่ะ
ดอกนี่เด้
ให้เรามอบให้แหละให้ เอฟ ซีเบิ่งนำกันเลย
แม่เมียนก็ได้คือกัน
กะกะยาแล้วบ่บอส
เออแล้วแต่ว่าเพิ่นนะ
เพราะว่าเราหาพูดเลยเด้
เพิ่นทำฮู้นำ
อ่า
แม่เมียน
อืมแล้วเพิ่น
กันแล้ว
ก็
ก็จัดแจง
แม่น
คือลูก
เองเพิ่น
แล้วก็ส่วนส่วนนี้เป็นเงิน
เมียน
สิมอบอีกนี่
ส่วนนี้นะ
อีกเจ้าหนึ่งเนาะ
เป็นอีกเจ้าหนึ่งต่างหากเพิ่นอยู่
ผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง
เพิ่นอยู่ประเทศอันนั้น
มาว่าไปนั่งเฮียงก็ได้
เสร็จ
โดย
เสร็จได้บ่
เพิ่นอยู่ประเทศ
พลังบ่
ฝรั่งเศสเพิ่นว่า
อยู่ไสพลัง
ไก่เทะบ่บด
คือมาไก่เถอะ
อันนี้กับเพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามดอกเพิ่นก็บอกว่าผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นก็อาจสิฮู้โตอยู่ดอกเนาะผู้เพิ่นฝากมานะ
เลย
หน่อย
เพิ่นฝากมา ให้บ่บอสเป็นสะพานบุญให้เพิ่นว่าให้
ใช่นี่ใช่สิน
มามอบนะ สองล้านเพิ่นว่าที่แรกนะเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นอยากจ่ายค่าโรงได้จุดประสงค์ของเพิ่นเจ้านี่ก็ได้
แม่น
แม่น
จะบ่าวยังบ่จิต
บ่ตามานะ
บ่ต้าเพิ่นจ่ายแล้ว
บ่ต้าเนาะวานนี้บ่ต้ามาจ่ายเรียบร้อย
แม่นบ่ตามาจ่ายแต่ว่าทางเฮาก็ได้เห็นคลิปบ่ตาเรื่องว่าจ่ายแล้วอะนะแต่จุดประสงค์ของเพิ่นบัดนี้ล่ะสิ
แม่น
มามอบให้เอื้อยไพวันนี่ ไว้อันใช้หนี้ที่เจ้ายืมลุงแก้ว
โอ้ยดีใจ
จุดนี้นะ
แล้วบ้านนี่
ถูกแล้วมันแล้ว
จะถูกแล้ว
นี่เบิดบ้านเฮ็ด
เบิ
แล้ว
ได้อะเนี่ย
ดแล้วบานะ
นี่แล้วซีนเด้
อืม
สิบ่ได้เข้าคุกบัดนี้เนาะ
<laughs>
ดีใจเด้
อยู่ในเขาคุก
ถ้ามันบ่พอจังไดก็ตื้มใส่เด้อ
แม่น
แม่นถ้า
โดย
หาซื้อลูกหา
บ่พอทำใดก็เจ้าตื้ม
แม่นหาตื้ม
ซื้อ
ใส่ได้
แต่ยังใครแน่โอ้ย
อันนี้ก็ได้
ยังใครเลย
เบาบางไปแล้วก็
เบาจนคอนจนสิแล้วแหละ
สำนัก ออกตะบ่ารู้แหละ
โอ้ย
อ่า
อืม
อ่ะ
เฮาก็ดีใจคือกันนะเฮาได้ยิน
แม่น
ดีใจ
ดีใจ
ลูก
ข่าวเนาะ
ละลายเลย
โอ้ยอืม
อ่า
แม่น
นอนรับขับม่วนลูกเอ้ย
ก็คือ
วิธีวิชิต
ซ้ำวางหาบบาดนี้เนาะซ้ำ
แม่นได้ลูกเอ้ย
โยหาบนี่ได้พายชื่อบาทตะกี้ได้หาบวันนี้ได้พายเอา
อืม
อ่า
พายในใกล้สิได้หิวเลยได้บาท
ละ
<laughs>
ค่าไก่ก็ให้แล้วเมื่อเช้าเนี่ยให้น้ำแม่ตู้เนาะ
แม่
แม่น
เลย
เจ็ดแสนห้าสิบพัน
แม่นแม่น
แม่
เลย
และก็ กับเงินสองล้าน
แม่นไว้ใช้พี่น้องหันเงินสองล้าน
ไว้ใช้หนี้พี่น้อง
ใส่
หา
หัน
ช้างแก้วก็จุบแล้ว
ตื้ม
และยังนี่สร้างแก้วเดี๋ยวนี้นะคอยสิให้เจ้าเจ้าบ่พอทันใดก็ให้เจ้าหาตื้มบัดนี้
นี่นี่ทางแก้วได้
ให้ก็หาตื้มก็บ่หลายดอก
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เกี่ยวข้าวช่องมือช้ำมือเลย
นะ
<laughs>
ใช่เราพูดนั่นมาล่ะเอาก็สิหาตื้มตั้งห่างแล้วพูดใหญ่ๆมาเนาะ
อ่า
เพราะว่ามัน หาตื้มกับกายครึ่งอยู่แล้วนะ
เว้าเป็นตะม่วนแต่พวกนี้เว้า
เอา
เออโดย
เว้านี่ดีใจ
ให้บ่บอส
อืมขึ้น
ไปเนาะ
สิจกเงินออกมานับให้เพิ่นเบิ่งเลยหน่อยเพิ่นว่าตัวได้นี่เนาะ
ฮอดจอดถึงได้แล้วบัดนี้
แม่นบ่วัดอ้าว
เอาเลย <laughs> มีคนสวรรค์เว้าสิกันนี่ได้บัดนี้
เดี๋ยวว่าบัดสินับเด้อ
ว่าว่าสิได้ข่าวคุกแล้วสิได้ออกแล้ว
อืมอืม
อ่า
บานนี่
อืม
เอ้าสิพอ
สิบ่ได้
วิทย์แล้วบานนี้
บ่เนาะนี่
แน่
ห้อย บ่
ตื่นได้บัดนี้ครับ
เอาแล้ว
บ่บอสบ่บอสซื้อชานมเบิดแล้ว
ว่า แน่
นับไปก่อน
มันก็แม่นยังกันนั่น
หนึ่ง สอง
ย่างไปนั่นน่ะแน่
ยัง
สาม
แอะแอะอยู่หาบดแล้วข่าว
สี่ ห้าเอ้า
เมื่อแล้วกินข้าว
เออแม่กินข้าว
แม่หากินข้าว
บดแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
มีหกแสนบาทนะ
แน่
แน่บ่พอซับ
โอ้ย
บ่บอสนับบ่คัก
จะได้เข้าคุก
เจ็ด
อืม
บ่ออกได้แล้ว
หาหาก็ได้เจ็ดเอง
เออ บ่บอสแล้วสิเข้าคุกคนเฮ็ดเงินเสียเนาะ
แปดเบิ่งนับเบิ่งอีกก่อน
เพิ่นเฮ็ดเชียก็เพิ่น
แม่น
หนึ่ง
ได้เคยได้แทนได้บาทนี่
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่มีแปดแสนแล้วเบิ่งเด้อสิปาไว้ก่อน
อืม
สินับเบิ่งอีกก่อน
อืม ตลกเบิด
มันสิพอบ่เนาะ
แม่ แม่น
ละจุดประสงค์ของเพิ่นว่าสิเอามาให้ค่าเฮ็ดพาลงหั่นแต่ว่า เพิ่นเปลี่ยนแผนบาดนี้เพราะว่าเห็นคลิปบอต้าเพิ่น
เปลี่ยนแผนเนาะ
แม่น
ว่าจ่าย
เพิ่น
แม่น
แล้ว
มาซอยแล้ว
ลูกเลย
หั่นนะ
จ่ายแต่เช้าๆมื้อเช้านี่
แล้วละเพิ่น ทักมาว่าให้ไปใช้สร้างแก้วเด้อเพิ่นว่าให้เพิ่นน่ะให้มอบให้เอื้อย
แล้วแล้ว
ไผวันนี่ละเพิ่นว่าเนาะ
แม่นลูก
ตู้ไผวัน
โดย
ละ
เนาะ
แต่ผู้พก
โดย
เพิ่นให้มอบเอื้อยไผวันน่ะ
นี่แล้วไปแล้วมันนี่แหละ
ล้านแปดแสนบาทนี่เพราะว่า
แม่นแล้วบ่พอบ่พอสองแสนเฮ็ดได
แม่นมันก็ยังบ่พอสองแสนบาทน่ะ
บ่พอก็หาใส่ได้ซ้ำนี่
จังว่าจังให้
หาใช้ได้บ่
ได้
แม่นจังให้หาเติม
แม่น
หาตืมใส่ได้
หนึ่งสอง
เกี่ยวข้าวซองซ้ำมือก็ได้แล้วนะ
สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเอ้าคือสิบใบอะดิ
สิบ
ชื่อบ่ได้
นับอีกครั้งเด้อ
เลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
มันตลกเบิดนะ
เอาบ่าวบอสอัน
คือเป็นสิบแปดเนาะ
เงินแสนหนึ่งนะมอบให้เราเลยเด้อเจ้ายังบ่ได้มอบเราได้
เออ
ของขวัญ
แสนหนึ่งก็มีกำลัง
กำลัง
แน่
ใจ
ใจนะ
ได้ของขวัญอีกพิเศษ
ให้ตั้งห้างเอก
อืมของ
อ่
อีกเนาะ
ขวัญ
อ่
บาทนี้ว้า
า
าเต้า
ตัว
แสนหนึ่งนะ
ดีใจบักใหญ่เลย
เป็นเงินของแม่ตู้เฮืองแม่สมนัต
เป็นเงินเงินของแม่สมนัตกับแม่ตู้เฮืองหนึ่งแสนนะแต่ว่าเงินล้านแปดนี่นะ
ของ
เพิ่นก็บ่ได้บอกชื่อผู้
ผู้ใหญ่จากฝรั่งเศส
ผู้ใหญ่จากฝรั่งเศสนะอันนี้นะ ในฐานะผู้ใหญ่ใจดี
เพิ่นอยากจะดีเพิ่นช่วยเหลือเนาะ
แม่นเฮาก็ บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะเฮาก็จำ
โดยบ่ฮู้แล้วก็มีแต่ว่าอธิษฐาน
เพิ่นก็น่าสิฮู้โตเฮาว่าเพราะว่าเพิ่น
เลย
เฮาบอกตามที่เพิ่นแนะนำมาแล้วเด้เนาะ
อืมแม่น
เอาบ่บอสเอาให้
หาสิมอบเงินส่วนนี้ให้ก่อน
มอบเลยบอกว่า
โดยบ่บอสนับจนสิเปียกเบิดล่ะ
เอาถ่ายรูปให้ก่อนเอาจับนำกันนะ
ถ่ายรูปมาแล้วแบบนี้
นี่เพิ่นถ่ายรูปกัน
จับ
จับตัวลูก
โอเค
จับเด็ก
วิทย์หนี้วิทย์สินแน่บัด
อ้าว นับคืนดูไม่ค่อยให้บ่ครบนะมา
กันเหลือ
ครบว่า
เป็นอยู่บ่นำ
กัน
สิบ
เงิน
กันเหลือละส่ง
แปดใบ กันเหลือละส่งเขาบ่พอละถาม
ย่านมันเหลือ
ตื่นเต้นได้แหละ
บ่แม่นได้ว่าว่าบ่ย่านบ่ครบย่านเหลือ
นี่ดูตลกแบบ
สี่
บ่ครบแล้วใครแด่บ่บอสว่า
ห้า เจ็ด แปด เก้า
เงินหลายลีนี่เนาะแม่ตู้ไผวัน
เอ็ด สองสิบสามสี่สิบห้า
ไปนำมาเอาเงินยังนำยาก
เจ็ด
เพื่อเพิ่นสิมา
ครบเนาะสิบแปดครบแล
สิบแปด สิบแปดครบครบ้
แปด
วพี่
อ่าครบ
แม่น
น้องเอ้ย
แล้ว
จบแล
ยังอีกแสนหนึ่ง้
วบาท
แม่นแสนหนึ่งนะคอยสิให้กำลังใจแบบว่าตามที่อันทีมงานเพิ่นได้
อืมได้กำลังใจได้บาทนี่ของขวัญ
ได้กำลังใจอีกบัดนี้เนาะ
โดย
แม
อืม่
น
เพิ่นได้เบิดแล้วได้นี่นะนั่งอยู่นี่
เพิ่นได้เบิดแล้วได้
คนได้เบิดแหละ
ได้เบิดได้นี่ได้
ทีมงานนั่งนะ
ได้บ่ได้ได้
ได้
เออ
บ่ได้แต่เจ้าได้
แต่เศร้าก็ได้แม่น
ค่อยเนาะ ค่อยบัดพา
เจ้าบ่อยู่เด้
เมาแต่ไปเอาเผา
เอาเด้
เอาเท่า
หาเห็นแสนหนึ่งก็มอบให้เลยเนาะ
เจ้าบ่ ให้เลย
โดยให้เลย
เป็นเงินของแม่สมนัต
กับ
หาเอาใบใหม่ๆเลยมั้
แม่ตัวเพื่อง
อืม
เออ
เลย
ไปไม่เลยว่าดีใจ
กำลังใจ
แม่นกำ
ได้พิเศษอีกเนาะ
เลย
พิเศษนี่ก็คือเงินกำลังใจ
น้ำใจคน
เลย
อันนี้นะ เพิ่นว่าค่าเพิ่น
อืม
แบบว่าเฮ็ดทุกอย่างนะเพิ่นจะให้กำลังใจเนาะ
แม่น
ค่าเต้นค่าแล่นเพิ่นว่าอ้าวอันนี้เงินแม่สมนัต
อ่า
กับแม่ตัวเฮือง
เพิ่นให้คู่คนละได้เนาะ
ได้
คลิป
แม่น
แล้ว
ก่อนๆน่ะเฮา
เพิ่นให้ไปแล้ว
ขอบมกขอบใจ
มาบ่เห็นผู้นี้
ลูกให้แต่เช้าพุ่นแหละลูกเอ้ย
หลายๆเด้ อเพิ่นอันใหายเงินนี่ก็
เนาะ
อืมอวยพรเพิ่น
อวยพรให้
อืมเพิ่นให้สมนัก
สุขภาพแข็งแรงให้
อืม
บ่จักในเว้านะมันได้เงินหลายแล้ว
อ่ะ
<laughs> ให้อยู่ดีมีแฮงให้
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่า
เพิ่นร่ำเพิ่น
เนาะ
อืมให้เพิ่นให้กว้างเพิ่นควงเอ
รวยเด้อให้ความ ให้กว้างให้กวาง
้ยอันนี้
เงินพี่น้อง
แม่นมีแต่ว่าตั้งใจ
อืม
เอาความ
และก็
สุขกาย
สบายสุขกาย
อธิษฐานให้เพิ่น
สบายใจ
สบายใจสาธุเพิ่นช่วยเหลือเลย
อันนี้นะต้อง เวลาถึกพอตู้สุด
เดี๋ยวเบาลิ
ฮะ
เงินเจ้าเอง
คอยสิให้เล่าขอบใจผู้ที่ ปลดหนี้ช่างแก้วให้ลาวก่อน
โดยโดย
เนาะอ่ะถือเลยขอบใจเพิ่นเลยเฮาก็บ่จักชื่อเพิ่นอยู่ฝรั่งเศส
ใจลูก
บ่จักชื่อเพิ่นเนาะ
เออนึกเอาลูก
แม่น
อ่าสาธุเพิ่นความช่วยเหลือเพิ่นเด้อ
อืมเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเด้อ
เพิ่นสุขกายสบายใจให้เพิ่นกว้างเพิ่นกว้างให้เพิ่น
อยู่
อื
หั่งเพิ่นมีเด้อพรให้
อตะ
อยู่
เพิ่นให้
นาง
ฝรั่ง
เพิ่นโชคให้เพิ่นมานให้เพิ่นร่ำเพิ่น
แตงอ่อนบ่ได้เงินบาทนี่ให้
บ่เห็นฝรั่ง
รวยกว่าเก่า
บาทนี่
ว่าสิ
เด้อ ให้เพิ่นรวยกว่าเก่า
สาวแตงอ่อนบ่ได้เงิน
อยู่
สุขกาย
สิให้
ฝรั่งนั่นว่าสิ
สบายใจอยู่ฝรั่งอยู่ฝรั่งเศสหันบ่
สิให้บ่นี่
ให้ช้างปนหนี้กับปนหนี้ให้อัน
จักชื่อ สาธุเพิ่นปลดหนี้
ผัว
นี่ชิน
ปลดสินแล้ว
เจ้าของ
แล้วมันแล้ว
วิทย์หนี้วิทย์สิน
วิทย์หนี้วิทย์
มันทั่ว
แล้ว
ชินแล้วจ้
แล้วบาดนี้
เบิดครูอันเนาะ
เบิด
า
บาดนะ
คู่อันแล้วบัดนี้
โอ้ยมีแหง
เนาะ
ผู้อัน
ส
เอาจัง
เลย
เพิ่นแล้ว
ใดก็อยู่ดี
าธุ
โอ้ย
ไม่แห้งเด้อแม่เด้ออยู่
ค่าชบ
เลย
ฝรั่งเศสก็ได้
ค่าหยังก็แล้วบ่แล้วยืมเงินยืมก็แล้วแล้วบัดนี้
ค่าซุปค่าเม่งก็แล้วบ่แล้ว เงินยืมยังก็แล้วบ่แล้ว
แล้วละบาทนี่เฮ็ดได้บาทนี่
แล้ว บ่ได้
อุกแล้วบาทนี่เนาะ
บ่ได้อุกบาทนี่สบาย
อ้าวแล้วรอสิอุก
เบาปานปลดหาบ
บ่อุกแล้วบาทนี่
ก็ยัง
อืม
บัดนี้เนาะ
บ่ได้เงินแจกอยู่นะ
ปลดหมดเลยบ่มีหยังคอนก็บ่ได้คอน
น้อยเบิดเลย
คอนก็บ่ได้
บาทนี่
แม่นติดเอา
คอนเบาปานหยังบัดนี้
เว้าอันนั้นเงินเว้า เงินตื้มเงินหยังกับบัตรเงินประกันภัยบ้านออกแล้วแทนกันไว้ไผเป็นผู้ออกตื้มใส่ก็เด้อ
แม่นลูกแม่น
แม่น
ต้องเอาลาวยำลาวแหล้ว
ฉันละให้ชาทั้งอ่อนไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมาตืม
เออ
แม
นี่
น
่
ญาติได้เอาปลานิ่นหอบเข้าบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นะเลิกเลิกลาได้บัดนี้แต่ละ
เลย
นาทีพอน้องแพทย์
เนาะขอบใจหลายๆบัดนี้
ขอบใจละลายเด้อเบาเบาบอดกับเบาดีกับเบา
ผ่าแผดน้อยอันนี้
เลย
ขอบใจละลายให้เจ้า
เลยเลย
อ่ะ
โชคให้มาให้ร่ำให้รวย
เลยเลยเลย
โอเคพี่น้องเนาะจังไดเอออุ้ยเจ็บ
เด้อ ให้ถึกเลขนะเด้อแมลงนี่เด้อ
แต่ก็คลิปนี้บอกเลยก็สิ
แมลงถึงเลขหก
เลขหกโตเนี่ยเด้อลูก
เออสบายดีเด้อพี่น้อง
โตเด้อแมลงนะถึงเลขหกโตแล้วมาอีกเด้อ
ดีใจแล้วเนาะบัดนี้